สวัสดีค่ะเอสยีนพารวยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็วันนี้จะพามาชมแนวทางฮานอยสามนอยนะคะสามนอยก็จะมีพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ก็ลุ้นได้ทุกนอยนะคะ ตั้งแต่นอยพิเศษนะคะ ก็ถ้าพิเศษไม่มาก็ค่อยตามปกตินะคะ ถ้าปกติไม่มาจริงๆก็ ถึง วี ไอ พี จริงๆนะคะ ก็อย่างวันนี้วันที่ห้านะคะ มาถึง วี ไอ พี จริงๆนะคะสำหรับแนวทางสามนอยนะคะ ก็ ยินให้เด่นห้ากับสี่นะคะ เด่นห้ากับสี่นะคะ ก็ เสียดายนะคะแอดยีนพารวยไม่ได้ เจาะสี่สี่ให้เนาะก็ บางท่านก็อาจจะกันเบิ้ลไว้เนาะบางทีเบิ้ลก็ มาบ่อยเหมือนกันนะคะ ยีนก็บอกอยู่เนาะว่า ก็กันเบิ้ลไว้ก็ดีเนาะแต่ยีนไม่ได้ลงให้เนาะยีนลงให้แค่เด่นละห้าคู่นะคะ ถ้าใส่ไปเยอะก็จะเยอะเนาะ ก็เจาะได้แปดสี่แปดนะคะสี่แปดแปดสี่นะคะ ตัวกลับนะคะ ก็แนวทางก็มา สี่สี่นะคะ แล้วก็แปดสี่นะคะ สี่สี่ก็มาค่ะตัวเด่น สำหรับเด่นห้าไม่มานะคะ วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็วันนี้ก็ มาถึง วี ไอ พี นะคะ ก็ยังดีนะคะ ดีกว่าไม่มาเลยนะคะ ก็ ก็ยังดีนะคะ ที่ยังมาอยู่เนาะดีกว่าหลุดไปเลยนะคะ ก็เมื่อวันที่สี่ก็มาถึง วี ไอ พี จริงๆนะคะ วันที่สี่ก็มา วี ไอ พี เหมือนกันเนาะ ก็เจาะ เจาะ หกห้าไม่เข้าเหมือนกัน เจาะได้หกสองรอบ วี ไอ พี เสียดายสายวิ่งสายรูดนะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ ชอบห้าวิ่งห้าชอบสี่วิ่งสี่รูดสี่นะคะ ก็ แอดยีนอาจจะเจาะ ไม่ครบทุกคู่นะคะ เพราะว่าสายเจาะเนาะเจาะก็จะเจาะตัวเน้นๆเท่านั้นนะคะ ก็บางทีก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ตามต่อนะคะสำหรับสูตรวัด สูตรเจาะเน้นๆสองตัวบนล่างนะคะ ก็ วันที่หกนะคะ ชมต่อวันที่หกนะคะ ก็ตามต่อวันที่หกเลยนะคะ วันที่หกนะคะ วันที่หกเดือนห้าปีหกสี่นะคะ
เอาน้องเชอรี่
ตามต่อวันที่หกนะคะ วันที่หกเดือนห้าปีหกสี่นะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ เจาะสองตัวเด่น เจาะสองตัวบนเด่น เจาะสองตัวบนล่างนะคะ เจาะเน้นๆนะคะสำหรับสองตัวเด่นนะคะ พูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ลิ้นเริ่มจะรัวแล้วจ้ะ ก็เจ็ดกับแปดนะคะก็เจาะให้เรียบร้อยนะคะก็ เน้นตัวเน้นให้เรียบร้อยนะคะเจาะเน้นๆนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็ ชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะเจาะก็อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเพราะว่า เจาะแค่เด่นละห้าคู่เท่านั้นนะคะ ก็อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ก็ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ